วันอังคารอาทิตย์ศักดิ์สิทธิ์ วันนี้ให้เรามาดูความประพฤติของยูดาสอีกครั้งหนึ่ง เขาซ่อนเร้นแผนชั่วร้ายจากเพื่อนสาวกได้ แต่เขาซ่อนมันไม่ได้จากพระเยซูเจ้า นี่ทำให้เราเห็นว่าพระเยซูเจ้าทำอย่างไรกับคนบาป ความลึกลับประการหนึ่งเกี่ยวกับพระเจ้าคือพระองค์ทรงเกรงใจมนุษย์ พระองค์จะไม่บังคับน้ำใจอิสระของเขา พระองค์ไม่บังคับให้คนบาปเปลี่ยนวิถีชีวิต แต่พระองค์เชิญเขาให้เปลี่ยนความประพฤติที่ผิด พระองค์บอกให้เขากลับใจ แต่ในที่สุดเมื่อเขาไม่ยอมรับข้อเสนอของพระองค์ พระองค์ก็จะตรัสกับเขาว่า แล้วแต่ลูกนะ เช่นเดียวกัน พระองค์เตือนยูดาส พระองค์ให้เขาเป็นเหรัญญิกของกลุ่มอัครสาวก พระองค์เชิญเขาเหมือนสาวกคนอื่นๆให้ทานข้าวเย็นด้วย พระองค์เมตตาและมีความอดทนสูงมาก ในชีวิตเราเมื่อเราประพฤติตนออกนอกลู่นอกทางแล้ว พระองค์ก็จะทำเช่นเดียวกัน คือรอให้ลูกกลับมาด้วยความอดทน ไม่ลงโทษ ไม่โกรธเคือง แต่กางแขนต้อนรับลูกเสมอ ขอขอบพระคุณพระเจ้า พระอัครสังฆราชหลุยส์ จำเนียร สันติสุขนิรันดร์